A massive deal to combine two of the world's biggest entertainment giants was announced just moments ago.
Disney Company will acquire the majority of assets from 21st Century Fox.
Disney has its eye on all of the entertainment that Fox makes.
That includes its movie and TV studios, the Hulu streaming service, and a number of hit franchises.
ย้อนกลับไปในปี 2019 ฮอลลีวูดถึงกับสั่นสะเทือน กับข่าวใหญ่เมื่อ The Walt Disney Company ได้ตัดสินใจซื้อกิจการของ 21st Century Fox ก่อนควบรวมบริษัทเข้าเป็นหนึ่งเดียว ด้วยเม็ดเงินมหาศาลกว่า 70,000 ล้านเหรียญ
Disney will get is the ownership of the Fox TV studios, the Fox movie studios, including those amazing brands like Avatar or X-Men.
ในสายตาของแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่ดีลครั้งนี้คือตั๋วกลับบ้านของหลากตัวละครสุดคลาสสิกที่มาเวลเคยต้องจำใจขายสิทธิ์การสร้างหนังออกไปในช่วงยุค 90 เพื่อประคองบริษัทที่กำลังจะล้มละลาย ดีลครั้งประวัติศาสตร์นี้ไม่ได้เป็นแค่การควบรวมธุรกิจ แต่คือการเปิดประตูสู่จักรวาลภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ขยายขอบเขตของ MCU สู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ อย่างไร้ขีดจำกัด
Whoever has the most content, regardless of how it goes out, whether it's a stream or on broadcast, those are the companies that really are going to survive.
ผลลัพธ์ที่ชัดเจนสุดหนีไม่พ้น Deadpool and Wolverine ที่ไม่เพียงพา Deadpool เข้ามาป่วนจักรวาล MCU แต่ยังขนหลากตัวละครจากจักรวาล X-Men กลับมาผนึกกำลังกันในพรมแดนใหม่ของ Multiverse อย่างที่ไม่เคยมีใครคาดฝันมาก่อน
Oh my God, he's gonna say it! Say what? Avengers Flame on! Sorry, what now?
แต่อย่างที่รู้กันว่าดีลนี้ไม่ได้มีฮีโร่ทีมเดียวที่ได้กลับบ้าน แต่ยังรวมถึงหนึ่งครอบครัว เจ้าของประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในฐานะ Marvel First Family ครอบครัวแรกของ Marvel
The Fantastic Four is the world's most famous family.
ย้อนกลับไปในปี 1961 ไม่มี comics เล่มไหน ที่โด่งดังไปกว่า Justice League of America ที่รวมเหล่าฮีโร่ชื่อดังของฝั่ง DC เอาไว้ในเล่มเดียว และได้กลายเป็นต้นแบบของทีมฮีโร่ที่ได้รับความนิยมถล่มทลาย ในฐานะผู้กำหนดทิศทางของ Marvel สแตนลีย์ต้องสร้างทีมฮีโร่ใหม่ขึ้นมา เพื่อท้าชนกับคู่แข่งโดยตรง แต่ด้วยสัญชาตญาณของนักเล่าเรื่อง ผู้ไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆ เขาต้องการให้ฮีโร่ทีมใหม่นี้ แตกต่างจากทุกเรื่องที่เคยมีมา เขาโยนทิ้งสูตรสำเร็จเดิมๆ อย่างการที่ฮีโร่ต้องปกปิดตัวตนภายใต้หน้ากาก ทุกคนในทีมนี้ หรือแม้แต่ผู้คนทั่วโลกต่างรู้ดีว่าพวกเขาคือใคร และที่สำคัญ พวกเขาไม่ใช่แค่ทีม แต่เป็นครอบครัว และนั่นคือปฐมบทของ The Fantastic Four สี่นักบินอวกาศผู้กล้าหาญที่มุ่งหน้าสำรวจห้วงอวกาศอันไกลโพ้น แต่แล้วโชคชะตานำพาให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับพายุคอสมิก จนได้รับพลังเหนือมนุษย์อย่างไม่คาดฝัน
First of all, it made them more like a family.
I'm trying to make them sound like guys sitting around the kitchen table having breakfast instead of having a meeting, a formal meeting at a huge hall.
แม้ในโลก comics พวกเขาจะเป็นตัวท็อปของวงการ แต่ในโลกภาพยนตร์ ชื่อของ Fantastic Four กลับไม่ต่างอะไรจากคำสาปเหล่าแฟนหนังฮีโร่ต้องทนเห็นครอบครัวอันเป็นที่รัก ถูกย่ำยีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในฐานะแฟรนไชส์ที่ไม่เคยมีหนังดีๆกับเขาเสียที
Look at you, the Fantastic Four.
จุดเริ่มต้นที่หลายคนไม่เคยได้ดู จากหนังเกรดบีสุดเขาจากปี 1994 ที่ถูกสร้างมาเพียงเพื่อรักษาสิทธิ์ไว้ในมือ และไม่เคยได้ใช้อย่างเป็นทางการ สู่หนังฮีโร่สุดป๊อปจากปี 2005 ที่ถึงแม้จะมีความสนุก แต่ก็ยังห่างไกลกับคำว่าครอบครัว อย่างที่แฟนๆรู้จัก และแน่นอนที่สุด วิบากกรรมหนัง reboot ที่ใครต่อใคร ก็เรียกกันว่าเป็นหายนะครั้งประวัติศาสตร์
You opened a door you don't know how to close.
ดูเหมือนว่า Fantastic Four อาจต้องใช้ความพยายามถึง 4 ครั้ง กว่าจะได้มาซึ่งความมหัศจรรย์ที่แท้จริง
You think you've had power handed to you. You don't know anything about what's coming.
What is coming?
ท่ามกลางช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน และจุดยืนที่สั่นคลอนของ Marvel Studio จากยักษ์ใหญ่ไร้พ่าย ที่ปล่อยหนังเรื่องไหนออกมา ก็สามารถกลายเป็นปรากฏการณ์
Assemble.
แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลากผลงานของพวกเขากลับทำเงินไม่เข้าเป้า ทั้งยังถูกท้วงติงจากแฟนๆ ถึงเส้นเรื่องใหม่ อย่าง The Multiverse Saga ที่ไม่เดินหน้าไปไหนเสียที การกลับมาพร้อมโฉมใหม่ของสี่พลังคนกายสิทธิ์จึงไม่ใช่แค่การ reboot เพื่อลบล้างคำสาป แต่นี่คือเดิมพันครั้งที่ใหญ่ที่สุด ที่อาจชี้ชะตาของ Marvel Studio The Fantastic Four First Steps จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่ของครอบครัวคนกายสิทธิ์พาทุกคนก้าวสู่ Marvel Phase 6 พร้อมวิสัยทัศน์อันกล้าหาญของแมตต์แชกแมนผู้กำกับที่เคยทำคุณทึ่งกับซีรีส์ WandaVision กลายเป็นความหวังใหม่ของ Marvel Studios ในการสร้างสรรค์จินตนาการใหม่ พร้อมโอกาสที่ไม่เหมือนใคร กับการเล่าเรื่องราวในจักรวาลใหม่
Please welcome the Fantastic Four.
I am right here. Whatever life throws at us, we'll face it together. As a family.
รวมเป็นสักขีพยานการรวมพลังครั้งสำคัญของ The Fantastic Four ทีมฮีโร่หนึ่งเดียวของผู้คนในยุค 60 ที่ต้องแบกรับชะตากรรมของโลกไว้บนบ่า พวกเขาต้องรักษาสมดุลอันเปราะบาง ระหว่างบทบาทในฐานะฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ กับความผูกพันอันแน่นแฟ้นในฐานะครอบครัว ปกป้องโลกทั้งใบจากการมาถึงของกาแล็กตัส มหาวายร้ายผู้หิวโหย ที่ออกตระเวนไปทั่วทั้งกาแล็กซี และบัดนี้ โลกคือมื้อต่อไปของมัน
I herald his beginning. I herald your end. I herald Galactus.
ก้าวสู่โลกใบใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุค 1960 ยุคสมัยที่ความฝันของมนุษยชาติพุ่งทะยานไปไกลถึงห้วงอวกาศ ตื่นตากับงานออกแบบร่วมสมัย สไตล์ retro futuristic โลกที่แตกต่างออกไปใน multiverse อันกว้างใหญ่ โดดเด่นด้วยเส้นโค้งเว้า วัสดุมันวาว ราวกับหลุดออกมาจากภาพวาดเหนือกาลเวลา ของปรมาจารย์อย่างแจ็คเคอร์บี้ งาน production สุดท้าทาย ที่ผสมผสานความคลาสสิก เข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย อย่างไร้รอยต่อ นับเป็นการกำหนดโทนและสไตล์ ให้มีความแตกต่างจากหนังทุกเรื่องที่เคยมีของ MCU
I take back every single bad thing I've been saying about you. To myself. In private.
การตัดสินใจครั้งสำคัญในการข้ามเรื่องราวต้นกำเนิดของ Fantastic Four ที่ผู้ชมต่างคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
Well, folks, we all know the story.
แล้วเริ่มเรื่องราวหลังจากที่ทั้ง 4 ได้รับพลังมาแล้ว 4 ปีเต็ม เปิดโอกาสให้ผู้สร้างได้สร้างสรรค์เรื่องราวที่ไม่ซ้ำรอยเดิม เต็มไปด้วยมิติใหม่ของการสำรวจชีวิตครอบครัวฮีโร่ในช่วงเวลาที่ผู้คนยังไม่คุ้นชินกับแนวคิดของซูเปอร์ฮีโร่นำไปสู่บททดสอบแห่งสายสัมพันธ์ การเสียสละและความเป็นมนุษย์
We can certainly celebrate them.
Thank you, Fantastic Four. Thank you.
Thank you, Fantastic Four! ยินดีต้อนรับนักแสดงชุดใหม่ สู่บทบาทนักวิทยาศาสตร์ นักสำรวจ ผู้พิทักษ์ และเหนือสิ่งอื่นใด ครอบครัวคนกายสิทธิ์
We will protect you.
Pedro Pascal นักแสดงชายเจ้าเสน่ห์ที่ไม่เคยหยุดคว้าหัวใจคนทั้งโลก จากซีรีส์ The Mandalorian และ The Last of Us สวมบทรีด ริชาร์ดส์อัจฉริยะผู้ปราดเปรื่อง และแน่วแน่ ผู้นำครอบครัวท่ามกลางภาระอันใหญ่หลวง มาพร้อมพลังมหัศจรรย์ ยืดขยายได้ทั้งร่างกาย และสติปัญญา Mister Fantastic
Are we safe?
I don't know.
วานเนซ่าเคอร์บี้ตัวแม่แห่งความสวยคม จากแฟรนไชส์ Mission Impossible สวมบทซูสตอม คู่รักและคู่หูคนรู้ใจของรีดริชาร์ดศูนย์รวมพลังใจของทั้งครอบครัว มาพร้อมสนามพลังอัศจรรย์ และพลังล่องหนอันไร้เทียมทาน Invisible Woman
Hello, boys.
Jesus.
โจเซฟควิน ดาวรุ่งพุ่งร็อกจากซีรีส์ Stranger Things เพิ่มอุณหภูมิความฮอต สวมบทจอห์นนี่สตอม น้องชายผู้เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และความซุกซนของซูมาพร้อมเปลวไฟแห่งความกล้าหาญสาดแสงเจิดจ้าบนฟากฟ้า ในฐานะ Human Torch เอบอนมอสบารัก ตัวตึงปากแซบจากซีรีส์ยอดเยี่ยมอย่าง The Bear
Fuck all this.
สวมบทเบนกริม นักบินอวกาศเพื่อนซี้ของรีด ร่างกายแกร่งดังภูผา แต่จิตใจอ่อนโยนกว่าที่เห็น มนุษย์หินกลิ้งจอมพลัง The Thing ตัวละครที่ต้องพึ่งเทคนิค motion capture และงาน visual effect ขั้นสูง ในการมอบลมหายใจ และอารมณ์อันลึกซึ้ง
How's your day going?
ร่วมด้วยจูเลียการ์เนอร์ นักแสดงสาวมากฝีมือจากโอซาร์กสวมบทชาลาบาวซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์สาวผู้ส่งสารเตือนการมาถึงของจอมเขมือบดาวลางร้ายอวสานโลก กาแล็กตัสมหึมามหาวายร้ายกลืนโลก ที่ได้ราฟอินเนลสัน นักแสดงรุ่นเก่าเสียงเข้ม จาก The Witch มาสวมบทอันน่าเกรงขาม
Planet is now marked for death.
ขอแนะนำเฮอร์บี้หุ่นยนต์ผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์ตัวละครสุดคลาสสิกจาก comics ได้มีบทบาทในโลกภาพยนตร์เป็นครั้งแรก พร้อมเติมสีสันบนจอ โดยงาน Practical Effect สุดประณีต ที่นักแสดงสามารถตอบโต้กับน้องได้จริง ๆ
Herbie, how's that sauce looking? Okay.
และจับตาให้ดีกับแฟรงคินลิชาร์ดลูกชายทารกของรีดและซูผู้เกิดมาพร้อมพลังมหาศาล ระดับโอเมก้า จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจาก comics ที่จะมาพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของ MCU ไปตลอดกาล
The four of us will face the danger.
We will face this together. We will fight it together. Has to be us.
The Fantastic Four First Step จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่ ต้อนรับสู่ครอบครัว 24 กรกฎาคม ในโรงภาพยนตร์ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ซิกมาซีนีสเตเดียม เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า 64 ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด กระหึ่มทุกคิวบู๊ ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema 4K ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium แฟนตัวจริงห้ามพลาด รอบพิเศษก่อนใคร First Fan Screening 24 กรกฎาคมนี้ที่ SF World Cinema Central World โรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium รอบเวลา 8 โมง พิเศษทุกที่นั่งรับทันที ของพรีเมียมจุใจ ทั้งมินิโปสเตอร์ SF Plus Collectible Ticket และ Blind Bag Badge จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ สนุกอบอุ่นใจไปกับรอบพิเศษ SF Hug Friend Screening มีซูเปอร์ฮีโร่ตัวป่วน มาให้กอดทุกที่นั่ง 26 กรกฎาคมนี้ รอบเวลาบ่าย 2:35 นาที โรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium SF World Cinema Central World พิเศษ ทุกที่นั่งรับตุ๊กตา Stitch Limited Edition พร้อมบัตรชมภาพยนตร์ ราคาเพียง 790 บาท ซื้อตั๋วล่วงหน้า The Fantastic Four First Step ได้แล้ววันนี้ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ดู MARVEL ที่ SF พิเศษกว่าใคร ซื้อตั๋วหนัง The Fantastic Four First Step ทุก 2 ที่นั่ง มีสิทธิ์ลุ้นเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ฟรี พร้อมที่พัก 2 วัน 2 คืน ทั้งหมด 5 รางวัล รีบมาดูกันที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ และห้ามพลาดกับบทสัมภาษณ์สุด Exclusive เจ้าเดียวในไทย สัมผัสโมเมนต์ความสนุกสุดมหัศจรรย์กับ 4 นักแสดงนำที่คุณจะรักพวกเขาหมดหัวใจ ที่จอดอ Just Do It เท่านั้น ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ถ้าหากเลือกได้ คุณจะเลือกพลังของใครใน Fantastic Four ถ้าคุณรัก Marvel ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง มหัศจรรย์กว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย